ส่องโพสต์ล่าสุดอาเล็กกล่าวไว้แบบนี้หลังโบรับคุยกันอยู่ มีลุ้นจ้าสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างพระนางช่อง3อาเล็กธีรเดชและโบว์ เมลดา หลังจากที่สาวโบกลับมาโสดอีกครั้ง จนกระทั่งล่าสุดสาวโบออกมาให้สัมภาษณ์สถานะกับอาเล็กแบบเขินๆ บอกว่ากำลังคุยกับอาเล็กอยู่จริงๆ เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย น่ารักดีกับทุกคน วันนี้เราจะพาไปส่องความเคลื่อนไหวของหนุ่มอเล็กกันบ้างจ้า ที่ล่าสุดพบว่าเจ้าตัวนั้นโพสต์ภาพตัวเองนั่งดื่มน้ำมะพร้าวที่รถขายมะพร้าวพร้อมแคปชั่นกินน้ำมะพร้าวไปด้วยแหล่ท่อไปด้วย บอกเลยค่ะว่าแคปชั่นแบบนี้เจ้าพ่อแคปชั่นมิวายโดนแซวจ้า อีอีว่าแต่เรื่องที่สาวโบให้สัมภาษณ์ไปหนุ่มอเล็กว่ายังไงเอ่ยเพราะสาวโบเป็นผู้หญิงไม่พูดให้ไปถามฝ่ายชายเอง